น้องสวัสดีค่ะทุกคนขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับ Onmyoji Global กันอีกแล้วนะคะ ก็คืออะไรอัปเดตประจำสัปดาห์นะคะ วันพุธนั่นเองเนาะก็ขอขอบคุณนะคะ คุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji Thailand เองนะคะ วันนี้นะคะก็อัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ 16 มีนานะเดี๋ยวไปดูดีกว่ามีอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไร โอ้ SP กับ SR Chain Up นะคะ รู้สึกจะเป็น rate 60 ใบนะคะทุกคน แล้วก็ Spring Fest ด้วยนะคะเหมือนจะเป็น rate หลัก rate รองมั้ง การันตี 60 ด้วยนะคะเดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ปิดอัปเดตตั้งแต่บ่าย 2 ถึง 4 โมงนะคะก็อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรทอัพอัญเชิญฤดูใบไม้ผลินะคะ วันที่ 16 มีนาถึงวันที่ 28 มีนานั่นเองเนาะ อัญเชิญชิกิมิการันตี SSR SP 60 ใบ หากครั้งที่ 59 เปิดยันฟ้า ยัน AR หรือหยกแดงนะคะ ไม่ได้รับชิกิมิระดับ SSR SP ก็ rate 60 ใบนั่นแหละง่ายๆนะคะ เรทอัพแบบเลือกตัวละครเปิดชิกิมิระดับ SSR SP ได้เป็นตัวที่เลือก ตัวหลักก็คือ 15% นะ ตัวรอง 5% นั่นเองเนาะ รวมสูงสุดรวม 45% ชิกายมิที่เลือกว่าจะออกอะไรอ๋อหรอน่าสนใจจังเลยแฮะ หากยังมีโบนัสอัญเชิญเหลืออยู่ถึง 500 ครั้งจะเพิ่ม rate หลัก 1 30% แล้วก็ rate รอง 10% หรอแรงนะ ในระหว่างกิจกรรมจะต้องเลือก list ตัวละครก่อนอัญเชิญ เลือกแล้วไม่สามารถเปลี่ยน list ได้นะ น่าสนใจจังเลย 60 ใบเนี่ยทุกคนเปิดตัวนะคะชิกายิมิตัวใหม่นะ SR การูด้านั่นเองเนาะ เมื่อเปิดยันฟ้าหรือว่า AR หยกแดงครบ 100 ใบรับตัวละครชิกิยามิ SR การูด้าได้เลยนะ ในการเปิดชิกายามิตั้งแต่ 100 ถึง 500 ใบ ทุกๆ 50 ใบจะมีชิกายามิ SR การูด้าเพิ่มเติมด้วย มีรางวัลอัญเชิญแบบขั้นบันไดตามระดับอัญเชิญนะคะ ไม่มีชิกิยามิซูซูกิอ๋อนางกระดิ่งกับนางยามะอุซังินะคะ SP เนาะในดิส แต่สามารถอัญเชิญในกิจกรรมออกปกติได้ หรอ อ๋อไม่มีให้เลือก Chain Up สินะ อย่างที่สองนะคะ จะเป็นเทศกาลฤดูใบไม้ผลินะ Spring Fest Event วันที่ 16 มีนาถึง 30 มีนานะ ในช่วงเวลากิจกรรมรับคะแนนกิจกรรมได้จากการลงดันสำรวจ ดันมิตมะ ดันปลุกพลัง แล้วก็เปิดยัน สะสมคะแนนและของรางวัลนะ เปเปอร์ดอด้านขวาในสวน ส่วนอันที่ 3 จะเป็น Double Guild Medals for Demon Encounter นะ อัปเดตวันที่ 16 มีนาถึงวันที่ 23 มีนานะ ในช่วงเวลากิจกรรมเมื่อลงท้าทายห้วงอสูรจะได้รับเหรียญกิลเป็น 2 เท่านั่นเองนะคะ โอเคก็มีแก้ไขภาษาอื่นๆนะคะ นั้นเล็กน้อย วันนี้นะคะ อัปเดตมาน้อยนะคะ คือ 3 อย่างด้วยกันนะ น้อยจริงๆเลย ก้อนนะแหมเรทตัวใหม่นะคะ SR การูด้านะ ใครอยากได้ก็มาเปิดได้ อุ้ยเรทอัพมันน่าสนใจจังเลยอะ ตรงที่เรทรวม 45% หรอ ก็ต้องดูว่าฉันต้องลองพลิกดูก่อนว่าฉันขาดอะไรก็ขาดเยอะอยู่นะ สักหน่อยไหมอะไรก็ลองดูแล้วกันนี้พอมาอ่านดูแล้วก็รู้สึกว่าเกิดความหวั่นไหวในใจเธอนะคะทุกคน นั่นเอง ดูแบบ ยังไงดีนะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองหรือเปล่าอ่ะประมาณนี้ละกันนะคะเดี๋ยวก็ไปคิดก่อนนะคะ ประมาณนี้ก็ขอบคุณคุณ Puripong นะคะ กัน อีกสักครั้งนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่มองค์เมลนะคะคลิปนี้น่าจะลงเร็วนิดนึงเพราะว่าอะไร ตื่นเช้าเพราะว่าแหละนิวอาจุมานะคะทุกคน <laughs> โอเคเวลาออกเรื่องละถ้าตรงนี้มีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะที่เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง